สามพัน รายชื่อนะครับแต่มีแบบกระดาษอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่ารายชื่อเท่านั้นนะครับเราก็เลยต้องออกแถลงการณ์และเรียกร้องให้ประชาชนร่วมกันลงชื่อเป็นกระดาษนะครับไม่ว่าจะมาลงชื่อด้วยตัวเองหรือว่าส่งไปรษณีย์หรือว่าล่ารายชื่อเองนะครับแล้วส่งมาที่เรานะครับภายในระยะระยะเวลาสามวันตั้งแต่วันพุธที่แล้วจนถึงวันศุกร์นะครับ สองแสนห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า รายชื่อคือตัวเลขจำนวนขั้นต่ำที่เราได้รับจากประชาชนทุกช่องทางนะครับเรามีประชาชนที่ล่ารายชื่อจากคนในออฟฟิศมีประชาชนที่ล่ารายชื่อจากคนในหมู่บ้านมีคนที่ใช้บ้านตัวเองเปิดเป็นจุดรับรายชื่อหรือแม้กระทั่งเป็นคนที่ไปยืนคนเดียวกลางสายฝนนะครับในวันที่รถติดนะครับ เอ็ม อาร์ ที หรือรถไฟฟ้าและล่ารายชื่อกลับมาเพื่อส่งมาให้เรานะครับวันนี้ทั้ง สองแสน กว่ารายชื่อนี้คือความพยายามของประชาชนนะครับและจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ ยากลำบากอะไรสำหรับพรรคเพื่อไทยเองนะครับเพราะว่าก็มีจุดยืนอย่างสม่ำเสมอในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเสมอนะครับผมก็เองก็เป็นคนหนึ่งที่ดูคุณหมอชลน่านอภิปรายในสภาตลอดโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยจุดยืนแบบนี้นะครับเราก็เลยอยากจะนำเสนอกฎคำถามจากประชาชนนะครับว่าประชามติควรมีคำถามอย่างไรเรามีบทเรียนมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับว่าการทำประชามติที่คำถามไม่ดีจะเกิดอะไรขึ้นนะครับและผลของมันยังอยู่กับเราในทุกวันนี้จนมันในรูปแบบของสวที่เลือกนายกรัฐมนตรีได้นะครับวันนี้ก็เลยมาถึงพรรคเพื่อไทยนะครับเอาเจตจำนงของประชาชนมายื่นเอาจดหมายมายื่นให้ทางพรรคเพื่อไทยนะครับและก็เน้นย้ำว่าด้วยรายชื่อที่มากขนาดนี้แม้แต่เราเองก็ไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้ง ถ้าเกิดว่าเขาอ้างเรื่องการทำธุรการตรวจสอบรายชื่อไม่ทันนะครับพรรคการเมืองหรือว่ารัฐบาลเองก็ยังมีทางเลือกในการเอาคำถามของประชาชนรับไปได้เลยนะครับไม่มีความจำเป็นต้องรอคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่อย่างน้อยวันนี้เจตจำนงของประชาชนได้แสดงออกผ่านมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังนะครับว่าทางพรรคเพื่อไทยจะรับคำถามของประชาชนไปไปพิจารณานะครับไม่ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะตรวจสอบรายชื่อได้ทันหรือไม่ทันในคณะในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกที่จะมีการเคาะทำประชามติเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ครับ ต่อไปเป็นการยื่นหนังสือ
ค่ะก็อย่างที่ อย่างที่คุณรัชพงศ์ได้กล่าวไปอะนะคะว่า เราได้ประมาณ สองแสน รายชื่อเอ่อ สองแสน รายชื่อเนี่ยในเวลาประมาณ สาม วันหลังจากที่ประชาชนซึ่งลงชื่อในออนไลน์แล้วประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น กว่ารายชื่อทราบว่า เอ่อออนไลน์ใช้ไม่ได้ในโลกทุกวันนี้ออนไลน์ยังใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องขวนขวายนะคะปริ้นกระดาษออกมาปริ้นกระดาษออกมาไปล่ารายชื่อจากที่คนตัวเองคนเดียวลงชื่อในออนไลน์หนึ่งคนเขาไปปริ้นกระดาษออกมาแล้วล่ารายชื่อได้เป็นอีกสามสิบคนอันนี้คือการขยายจำนวนขยายพลังนะคะจริงๆตัวเลขเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนทำคนทำแคมเปญแบบพวกเราหรือภาคประชาสังคม เรารู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากตอนมันถึง ห้าหมื่น พอถึง ห้าหมื่น ปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยมันอาจจะถึงแสน เพราะว่ากระแสที่ยังหลั่งไหลเข้ามาโดยต่อเนื่อง แล้วพอถึงแสนเราก็ เริ่มตกใจแล้วค่ะว่ามันคงถึง สองแสน ที่ต้องใช้คำว่าตกใจเพราะว่ากระบวนการเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราได้รายชื่อมาแล้วก็ยื่นให้กกตนะคะ มันยังมีกระบวนการที่เราต้องนำรายชื่อแล้วก็เลขบัตรประชาชนเหล่านี้เนี่ยไปสร้างไฟล์ Excel ตอนนี้เราระดมอาสาสมัคร คือไม่ใช่เฉพาะจากทีมงานในองค์กรพวกเรานะคะ มีประชาชนคนหนุ่มสาวอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ จำนวนมากแสดงเจตจำนงเข้ามาช่วย หิ้วคอมพิวเตอร์ของตัวเองที่ออฟฟิศไอลอว์ซึ่งเพิ่งซื้อใหม่และยังชำระเงินไม่หมดเนี่ยนะคะ ถ้าใครจะสนใจร่วมบริจาคด้วยก็ดี ก็ใช้ ชั่วคราวในการที่จะคีย์ข้อมูลกันทุกคนมาตั้งแต่ตั้งแต่สายๆจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะ ถ้าวันนี้หน้าตาพวกเราจะไม่สดใสไปบ้างก็เป็นเพราะว่าเรา ทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ ดังนั้นเราคิดว่า จำนวนเหล่านี้เนี่ยมันบอกชัดถึงความต้องการของประชาชน และโดยส่วนตัวเนี่ยก็ก็เชื่อมั่นว่าจำนงของประชาชนอันนี้เนี่ยก็เป็นเจตจำนงที่สอดคล้องกับพรรคเพื่อไทย เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ได้ แสดงการสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ในรัฐบาลที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเรื่อง คงเป็นสิ่งที่ประชาชนและรัฐบาลในชุดปัจจุบันจะสามารถดำเนินการผลักดันให้เกิดขึ้น เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านซึ่งเป็นนักการเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับที่เราไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอะนะคะ คือมันขายหน้ามากเวลาที่ไปพูดกับประชาคมโลกว่าอันนี้คือรัฐธรรมนูญของประเทศที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตย เราทราบดีว่าทุกท่านอยู่กับ ความทุกข์ทนของรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย และเรารู้ดีว่าถ้าเราไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่มีทางเลยที่เราจะบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยอย่างภาคภูมิใจอย่างสมบูรณ์นะคะ อันหนึ่งที่ในคำถามประชามติและสิ่งที่สำคัญซึ่งซึ่งพวกเราก็มีเจตจำนงร่วมกันมาโดยตลอดก็คือการมีสสรมาจากการเลือกตั้ง แล้วว่าความตื่นตัวของประชาชนในช่วงเวลาสองสัปดาห์ที่เราได้เห็นนี้เนี่ยค่ะมันสะท้อนชัดเจนว่าประชาชนพร้อมที่จะมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งให้มีคนจากภาคส่วนต่างๆมาเป็นสสรเราคิดว่ามันมันสอดคล้องกับบริบทของยุคสมัย และเราคิดว่ามันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของทางพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นกันดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอยากจะนำสารจากประชาชน เบื้องต้นนี่คือ สองแสน กว่า มีคนบอกว่า ให้ขยายเวลาอีกหน่อยได้ไหม พวกเราบอกว่าไม่เป็นไรจริงๆแค่ ตามเงื่อนไขเนี่ยห้าหมื่นก็ครบแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่อาจปฏิเสธน้ำใจประชาชน บางคนส่งแกร็บจริงๆ ถ้าคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายทางเศรษฐกิจนะคะ ในรอบสองสัปดาห์มาเนี่ยนะคะ มีไรเดอร์เนี่ยแวะเวียนเข้ามาที่ออฟฟิศไอลอว์หัวกระไดไม่แห้ง เป็นหลักหลายร้อยจนอาจจะเกือบถึงพันในแต่ละวัน มีประชาชนส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส จำนวนมาก เดี๋ยวเราว่าจะลองเอาซองไปคำนวณค่าใช้จ่าย อี เอ็ม เอส นะคะ มีโทรศัพท์ มีทุกอย่างรวมถึงแรงงานของประชาชนที่มาร่วมคีย์ เราคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคำนวณออกมาเป็นค่าใช้จ่ายทางเศรษฐกิจที่ประชาชนพร้อมจ่าย นะคะ อันนั้นเราก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้สะท้อนความต้องการของประชาชนที่ชัดเจน ก็อยากจะนำสารเหล่านี้มาส่งถึงทาง ทางพรรคเพื่อไทยนะคะ ซึ่งเป็นแกนสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล เล่าให้ฟังนิดนึงว่าพวกเราเนี่ยล่ารายชื่อผ่านทางเว็บไซต์ชื่อว่า คอน ฟอร์ ออล ดอท คอม ซึ่งก็มีเพื่อนในโครงการที่ทำด้วยกันเนี่ยก็เสกเว็บมาใน สาม วัน แต่ว่าพอได้แล้วสุดท้ายตอนนี้ คอน ฟอร์ ออล ดอท คอม ก็ทำหน้าที่เป็นการสื่อสารไม่สามารถเป็นแพลตฟอร์มในการลงชื่อได้นะคะ แล้วก็ถ้าถ้าสนใจว่าติดตามว่าประชาชนตื่นตัวอย่างไรเนี่ยนะคะ สามารถติดตามได้ใน แฮชแท็ก คอน ฟอร์ ออล ทั้งใน Facebook และ Twitter รวมไปถึง คอน ฟอร์ ออล Story ซึ่งมีพี่น้องประชาชนที่เข้ามีส่วนร่วมในการล่ารายชื่อเนี่ยได้เขียนเล่าว่าเขาฝ่าสายฝนอย่างไร เขาพยายามไปให้ทันไปรษณีย์อย่างไร เขาพยายาม วิธีพิธีทางอย่างไรในการที่จะดำเนินสิ่งเหล่านี้ มีหลายคนบอก ซึ่งเราคิดว่านี่เป็นการเคลื่อนไหวของประชาธิปไตยที่น่าสนใจ บางคนบอกว่าอยู่คอนโดนี้มาเป็นหลายปีไม่เคยคุยกับเพื่อนบ้าน ทำงานอยู่ออฟฟิศนี้มาตั้งนานไม่เคยคุยกับเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าถึงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาต้องออกไปคุยกับคน ชวนให้คนมาร่วมลงชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ขอฝากฝากพลังใจของประชาชน ความตั้งใจเจตจำนงอันแรงกล้าของประชาชนมาถึงตัวแทนประชาชนของพวกเราตรงนี้ด้วย ค่ะ ขออนุญาต อันนี้คือตัวเลขแล้วก็ตัวเลขนี้นะคะ ถูกสร้างจากซองจดหมายจำนวนหนึ่งนะคะ
มองกล้องนะครับด้านหน้า กลางนะครับ ขอบคุณครับ